และนี่ก็คือการป้อนอาหารแนวใหม่ เอาไอ้หมา ทุย เออน้ำลายเต็มหน้ากูเลยเรื่องของมึง และนี่ก็คือคุณเมื่อเวลาอยู่บ้านคนเดียว Baby baby
ทำอะไรของลูกเนี่ย
baby oh
กูนึกว่าแม่ไปตลาดไปขี้แป๊บ
และนี่ก็คือเบเบดรุ่นใหม่สถานฟ้า มึงรอแป๊บเดี๋ยวรู้เลย
แมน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 
และนี่ก็คือเวลาที่เพื่อนใน Facebook ของคุณสะกิดคุณมา คนนี้น่ารักชิบหายสะกิดแป๊บน่ารักชิบหายสะกิดแป๊บสะกิดแป๊บ
กินเที่ยงนะ
และนี่ก็คือเวลาที่คุณหิวน้ำมากๆไอ้ก๊อกน้ำนี่มันไหลช้าจังวะ
ไม่ทันใจกูเลย
ปิดหาพ่อมึงเหรอนี่เปิดใหม่แม่งเลยและนี่ก็คือสิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อเจอคนที่อารมณ์ไม่ดี เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะมึงนอยอะไรวะบอกกูได้นะนี่ไงมึงรำคาญไอ้สัตว์ และนี่ก็คือเวลาที่มีคนมาบอกคุณว่าคุณน่ารัก ง่ายจะขนปุ้ยน่ารักจริงๆเลยกูขอแดกมึงได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์มึงว่าอะไรนะและนี่ก็คือคุณเมื่อคุณเล่นสไลเดอร์ครั้งแรก
ลงมาเลยลงมาเลยลูกลงมาเลยลูกลงมาเลยลงมาเลยลูกลงมาลงมา
สูงชิบหายจะให้กูลงยังไงวะเนี่ย เอื้อกูว่าอะไรไอ้สัตว์และนี่ก็คือคุณเมื่อเวลาคุณอยู่บ้านคนเดียวอีกแล้ว When you not your head yet but you wanna say no what do you mean และนี่คืออาการของคุณเมื่อคุณรู้ว่าตัวเองถูกหวย เฮียกูถูกหวยกูบอกมึงแล้วไอ้ขาวมึงไปบอกคนในหมู่บ้านเลยแล้วกูถูกหวยน่ะ 24 อ่ะเลขท้าย2ตัวน่ะกูบอกแล้วว่ากูถูกหวยกูถูกหวยกูถูกหวยเว้ยมึงจะเลิกได้ยัง
ไอ้เหี้ยคนบ้าว่ะ
และนี่คือคุณในช่วงเดือนเมษา ไอ้เหี้ยเอ้ยร้อนวัวตายควายล้มกูเข้าไปนอนในตู้เย็นดีกว่านี่เข้าไปตู้เย็นแม่งเลยปิดประตู อ้าวแล้วกูออกไงวะไอ้สัตว์มึงไม่ต้องออก